โอเคครับเนาะตอนนี้เรามาที่จุดสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ ก็คืออุทยานหมู่เกาะลันตานั่นเองนะครับ แล้วก็ค่าเข้าคนไทย สี่สิบ บาทนะครับ รถเก๋งจ่ายไป สามสิบ บาทนะ ต่างชาติจ่าย สองร้อย นะครับเนาะ เสร็จแล้วนะครับ เดินเนาะ เนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูวิวเนาะมุมนี้เลยคือแบบ สวยมากนะครับ
There, you can spend all day there. Swimming looks nice. It's going. What's wrong?
ก็คือหลังจากที่ผมไปกินอาหารเย็นที่ชายหาดใช่ไหมครับเนาะตื่นเช้ามาก็ท้องไส้ปั่นป่วนเลยนะครับ อ่าแล้วก็แบบรู้สึกว่าท้องเสียนะนะครับก็คือปวดท้องหนักมากเลยนะครับแล้วก็ นั่นแหละก็หลังจากที่ไปกินข้าวเสร็จก็ไปขับรถนะครับไปร้านขายยานั่นเองเนาะซื้อมายามา สองสาม อย่างนะครับ อันนี้เป็นยานะครับแก้ท้องเสียเนาะแบบ กินแล้วแบบสำหรับดูดดูดพิษอะ แบบช่วยแบบบรรเทาอาการปวดนะครับก็ต้องเอายามาผสมกับน้ำนะครับเป็นรสวานิลาเนาะ แล้วก็คนๆๆเข้าไปนะครับให้ยาเข้ากันนะ กินเป็นหนึ่งซองคือกินให้หมดแบบหมดไปเลยแก้วหนึ่งนะครับ กินประมาณสัก สองสาม วันนี่แหละครับให้แบบอาการดีขึ้นนะ ก็ รสชาติเป็นไงบ้างรสชาติก็เหมือนวานิลาจริงๆนั่นแหละแต่มันเป็นแบบกลิ่นยานะครับเนาะแบบก็ลำบากนิดนึงอะนะครับเนาะ นี่เลยหวังว่าดีขึ้นนะครับ
เหนื่อยแบบ แบบเพิ่งตื่นนอนใช่ไหมครับ ใช่นี่พระอาทิตย์ตกดินนะครับ ตอนเวลาประมาณสัก กี่โมงหกโมงกว่าๆนะครับเนาะ นั่นแหละ อ่าเดี๋ยวก็นั่งอยู่ที่ระเบียงนะครับ ผมก็นอนเนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปกินอาหารนะครับ กินอาหารเย็นเนาะเนาะโอ้ nice แล้วเดี๋ยวเราไปฝั่งโน้นกันนะครับ วันนี้วันนี้ท้องไส้แบบปั่นป่วนเนาะก็ไปคิดว่ากินอาหารไทยกินพวกข้าวผัดแล้วก็พวกอ่าต้มข่าไก่ถ้าเดี๋ยวเรากลับไปดีกว่ามาไป
Huh?
Place look nice.
Yeah.
Yeah, that is our price.
It looks nice. Oh, thank you.
Oh wow.
Oh, that looks nice. Looks like a good margarita in a proper glass tonight.
But you must get to bring me back the memories of everything we've been through. Just for the one here today, just for the one that we lost on the way, just to bring me back the memories.
สั่งมาแล้วนะครับ มีไข่เจียวหมูสับเนาะ อ่า ไข่เจียวหมูสับแล้วก็ต้มข่าไก่นะครับ นี่เลย แล้วของเดวิดเป็นอ่าเบอร์เกอร์นะ มีมะเขือเทศด้วย Fry ที่นี่เล็กนะ I say fry is small here.
Oh, look at that.
อืมไข่เจียวอร่อยมากเลยอ่ะ ไข่เจียวอร่อยเลย เนาะ ไว้ลูกนี้สิครับ นี่ครับ บรรยากาศ ตอนค่ำนะ
Work. Okay.
โอเคครับนั่นแหละหลังจากที่เรากินอาหารเย็นเสร็จแล้วนะครับเราก็เดินออกมานะค่าบิลประมาณ อ่ามีเครื่องดื่มด้วยนะครับแล้วก็มีอาหารเนาะอาหารทั้งหมดสามอย่างนะครับสี่อย่างนี้เพราะว่ามีข้าวด้วยนะครับก็มี อ่าที่ผมโชว์ไปนะครับเนาะก็ อ่าผมก็กินไม่หมดหรอกพอดี นั่นแหละท้องท้องไส้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ อ่าเดินออกมาข้างนอกนะตรงบริเวณร้านนะครับเนาะบริเวณร้านก็สวยนะ อ่าถ้าใครมาที่เกาะลันตานะครับหรือว่าภาคแถวนี้เนาะก็แนะนำเลยนะครับว่า ควรไปนั่งนะเพราะว่าตรงบาร์นะมันจะเป็นแบบถ้าคือถ้าใครที่แบบว่ามากับแฟนใช่ไหมแล้วเป็นแฟนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แนะนำนะเพราะว่าประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับเป็นต่างชาตินะครับที่มานั่งร้านนี้เนาะก็เอ้า <laughs> กล้อง มานั่งร้านนี้นะก็ อ่าถามอาหารอร่อยไหมอาหารผมเป็นอาหารผมอร่อยนะครับนั่นแหละอาหารผมอร่อยเดวิดก็ อืมไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่คิดว่าเบอร์เกอร์น่าจะแห้งไปนะครับ อ่าเช็คบิลเสร็จมาแล้วก็เดินออกมาข้างนอกใช่ไหมแล้วก็เดินผ่านอ่าชายหาดนะชายหาดเป็นหาดทรายนะครับก็เห็นปูด้วยปูขนาดเล็กๆนะครับขนาดน่ารักเลยเนาะก็ ดูเหนื่อยใช่ไหมครับเพราะว่าเนาะตามที่บอกไปว่าผมไม่ค่อยสบายนะก็ นั่นแหละวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เช็คเอาท์แล้วนะครับเดวิดได้บิลมาแล้วเนาะเป็นบิลแบบ อ่าค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับแล้วก็บิลแบบว่ามีรายละเอียดที่แบบว่าเช็คเอาท์ตอนพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ Have a good night นะครับทุกคนครับบ๊ายบายขอบคุณมากที่ดูคลิปนี้ ได้หลายคลิปนะครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปต่อไปแล้วกันนะครับขอบคุณมากเลยครับ Good night ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ